เข้าวงการมาพักใหญ่แต่พักหลังก็ไม่มีผลงานละครออกมาให้เห็นกันเท่าไหร่สำหรับหนุ่มซูกัสบรรทวิทย์จนโดนเมาว่าฝีมือการแสดงไม่ดีเท่าที่ควร แถมพักหลังหน้าตาของหนุ่มคนนี้ก็ยังดูเปลี่ยนไปจนโดนเมาว่าไปทำศัลยกรรมมาด้วยค่ะ
ก็ค่อนข้างเรียนหนักเพราะว่าเปิดเทอมแล้ว แล้วก็ลงเยอะด้วยช่วงนี้ก็เลยแบบค่อนข้างทุ่มเทไปกับการเรียน แล้วก็การออกกำลังกายครับผม โอกาสแล้วก็ช่วงเวลาต่างๆเนี่ยก็เขาทางบริษัทก็คงดูที่เหมาะสมกับ character ของเราให้มากที่สุดครับผมก็ เขาก็คงพิจารณาให้ดีที่สุดแล้วว่าอะไรที่เหมาะเหมาะที่จะ ให้เราทำหรือว่าอะไรที่อาจจะให้เรารอก่อนอะไรแบบเนี้ยครับก็ผมว่าเขาก็คง เอ่อพิจารณาดีแล้วครับ ผมก็เชื่อเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมก็ไม่ได้ทำอะไรครับ <laughs> ก็เป็นไงก็เป็นอย่างเดิมครับแต่ว่าคนแบบ อาจจะแบบเปลี่ยนผมหรือเปล่าครับ เปลี่ยนสีผมแล้วก็แบบเปลี่ยนทรงผมใหม่ ตอนแรกเป็นแบบผมตรงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ยาวๆ ตอนนี้ก็ตัดก็อาจจะแบบหน้าเปลี่ยนไปนิดหน่อย ผมว่าเกี่ยวกับทรงผมครับ